เดิน 408 ช่องบก ยุทธการนรก ตอนที่ 4 คำสั่งหน่วยเหนือให้พวกเราส่วนหนึ่งเคลื่อนกำลังไปอยู่ที่หน้าแนวรบเนิน 300 ผู้บังคับกองร้อยหยุดหายใจนิดหนึ่งแล้วพูดต่อ ชุดปฏิบัติการใดจะอาสาขึ้นไปอยู่หน้าแนวเนิน 300 ในครั้งนี้ยกมือขึ้น พูดจบ จ่าสิบเอกผวนยี่จีนผู้บังคับกองร้อยเดนตายก็สายตา มองหาผู้ที่กล้าอาสานำกำลังพลเข้าไปประจำการอยู่ในป่าประจันบานกับข้าศึกบนเนิน 300 การที่หัวหน้าชุดคนใดคนหนึ่งจะนำกำลังพลขึ้นไปประจำการอยู่ในป่ารอยต่อของพรมแดนไทยกัมพูชานั้นเท่ากับขึ้นไปเพื่อฆ่าตัวตายเพราะเนิน 300 ที่ว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมาย ที่กำลังทหารเวียดนามต้องการบุกเข้ายึดไว้เป็นฐานที่มั่นของพวกมัน อาจมีท่านผู้ฟังหลายท่านสงสัยว่าเพราะเหตุใด ทำไมผมนนท์ นาวินจึงกล้าพูดเช่นนั้น ท่านผู้ฟังครับ ที่ผมกล้าพูดเช่นนั้นก็เพราะว่าเนิน 300 เป็นเนินสูงคมถึงแม้ว่าเนิน 300 แห่งนั้นจะไม่สูงโดดเด่นเท่าเนิน 500 และเนิน 408 ช่องบกก็ตาม แต่เนิน 300 ที่ว่านั้นหากทหารเวียดนามเฮงสำรินยึดได้เป็นผลสำเร็จการเคลื่อนที่นำกำลังบุกเข้าประเทศไทยของพวกมันจะง่ายยิ่งขึ้น แต่การที่ทหารเวียดนาม จะบุกยึดเนิน 300 ได้นั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องหมูเช่นกัน เพราะว่าเนิน 300 ที่ว่าเป็นหน้าผาสูงชัน ยากแก่การเคลื่อนกำลังบุกเข้ามายึดแผ่นดินไทย แต่แม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดทหารเวียดนามเฮงสำลินก็ทดลองนำกำลังบุกเข้าโจมตีพวกเรากองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 965 แต่ผลการบุกโจมตีของกองกำลังฐานเวียดนามเฮงสำลิน จะเป็นไปอย่างไรนั้นอดใจรอสักครู่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านได้ฟัง ในตอนถัดไปตอนนี้กลับไปที่การคัดเลือกชุดปฏิบัติการฐานพรานเดนตายที่จะขึ้นไปอยู่บนเนิน 300 ก่อน เพราะการคัดเลือกในครั้งนั้น กำลังมันและเข้มข้นขึ้นทุกขณะ ซึ่งการคัดเลือกกำลังพลที่จะขึ้นไปอยู่หน้าแนวรบในวันนั้นเท่าที่ผมจำได้ ไม่มีผู้ใดยกมือรับอาสา หัวหน้าชุดปฏิบัติการทุกนายต่างนิ่งเงียบ จะเป็นด้วยเหตุผลกลใดผมไม่กล้าวิจารณ์จริงๆครับแต่ที่ผมกล้าบอกและกล้า เล่าให้ท่านฟังคือในท้ายที่สุดพี่ศรี หรืออาสาสมัครฐานพรานสมศรีวงศ์อนุ หัวหน้าชุดปฏิบัติการจู่โจมที่ 4ได้ขออาสาพาพวกเราย่ำเท้าเข้าสู่แนวรบเนิน 300กระผมอาสาสมัครฐานพรานสมศรีวงศ์อนุ ขอนำกำลังพลเดนตายชุดปฏิบัติการจู่โจมที่ 4เข้าไปประจำการอยู่ที่หน้าแนวรบเนิน 300ครับผม หนักแน่นหนักหน่วงสมกับเป็นผู้นำ โธ่พี่สี พี่บ้าหรือเปล่า ทำไมพี่ไม่ถามพวกเราก่อน เดชสามหลังตะโกนลั่นอย่างไม่พอใจใช่ ทำไมพี่ไม่ถามพวกเราสักคำว่า พวกเราต้องการไปอยู่ที่นั่นหรือไม่ ไอ้คูณผีกองกอยอัดอีกหนึ่งดอกเพราะไม่เห็นด้วยกับการตัดสินใจของหัวหน้าทีมล่าสังหารในครั้งนี้ ทำไมพี่ต้องถามพวกเรา พี่เป็นหัวหน้าชุด พี่รู้ดีว่าชุดปฏิบัติการของพวกเรานั้นมีศักยภาพการรบมากน้อยเพียงใด และสมควรเดินทางไปอยู่ที่เนิน300หรืออยู่ที่ฐานปฏิบัติการส่วนหลัง ผมไม่เข้าใจที่พี่พูด ผมจ้องหน้านักรบรุ่นพี่พร้อมตะคอกถามเพราะไม่ค่อยจะพอใจ ที่แกจะนำพวกเราเข้าสู่แนวรบทั้งที่ยังไม่ถึงเวลาอันควร ไอ้นนท์ไอ้เบิ้มเดช ไอ้คูณ หมอเหยิน และชุดจู่โจมที่สี่ทุกคน พวกเองฟังพี่นะ พวกเราร่วมหัวจมท้ายกันมากี่ปีแล้ว พวกเองจำได้ไหม พวกเราไปไหนไปกันกินไหนกินกัน ลุยไหนลุยกัน รบไหนรบกัน ไม่ว่าจะเป็นที่ภาคใต้ภาคเหนือ ช่องพระพลาย ตาพญา หรือแม้แต่ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ที่คอนบุรี เสิงสาง รอยต่อของกองทัพภาคที่1และกองทัพภาคที่2พวกเราก็ไปมาแล้ว เจ็บมาก็หลายครั้ง รอดตายมาได้ก็หลายหนก็อีแค่ออกไปป้องกันข้าศึก ไม่ให้บุกเข้าแผ่นดินไทย พวกเองกลัวตายใช่ไหมวะ ถ้าหากพวกเองรักตัวกลัวตาย บอกพี่มาได้เลย พี่จะได้พาพวกเองกลับค่ายแล้วลาออกจากการเป็นทหารพรานไอ้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย อดีตเสือพรานเก่าที่เอาดีด้วยการเป็นทหารพรานค่ายปักธงชัยหลุดคำพูดที่ขมขื่นออกจากปาก การพูดของทหารพรานรุ่นพี่ในครั้งนั้น ทำให้พวกเราหลายคนคิดหนัก เพราะมันเป็นเรื่องจริงไม่ได้อิงนิยาย จากนั้นหัวหน้าสี หัวหน้าชุดเดนตายก็พูดต่อ หรือว่าพวกเองต้องการส่งกำลังพลคนใหม่ไปตายที่หน้าแนวรบ พี่สีตอกย้ำคำพูดกรอกหูพวกเราอีกครั้ง จะว่าไปแล้วที่หัวหน้าชุดพูดก็มีเหตุผลพอฟังได้เพราะว่าหลังจากที่พวกเรากลับจากแนวรบอำเภอตาพระยาจังหวัดปราจีนบุรีเมื่อปลายปีพ.ศ. 2528 มีกำลังพลทหารพรานกองร้อยจู่โจมที่ 965 พรานหนุ่มฤทธิไกรลาออกไปหลายสิบนาย เมื่อคนเก่าจากไปคนใหม่ก็ก้าวเข้ามาแทนที่ ถ้าพวกเราปล่อยให้กำลังพลน้องใหม่ขึ้นไปอยู่ที่เนิน300หน้าแนวรบก็เท่ากับว่าพวกเราชุดจู่โจมที่4นั้นใจดำเกินไปที่ปล่อยให้น้องๆทหารพรานใหม่ไปประจันหน้ากับข้าศึกในแนวรบ ถ้าหากพวกเราทำอย่างนั้นพวกเขา อาจจะไม่ได้กลับมาให้พวกเราเห็นหน้าอีก เพราะน้องใหม่เหล่านั้นยังไม่มีประสบการณ์ในการสู้รบมาก่อน อาจเสียท่าให้กับข้าศึกก็เป็นได้ สุดท้ายพวกเราชุดปฏิบัติการจู่โจมที่ 4 ก็ยอมจำนนต่อเหตุผลของหัวหน้าทีมเดนตาย แต่การเคลื่อนกำลังขึ้นไปอยู่ที่หน้าแนวในป่าดงดิบครั้งนั้น พวกเราชุดปฏิบัติการจู่โจมที่ 4 ไม่ได้ถูกลอยแพซะทีเดียว เพราะผู้บังคับกองร้อยจ่าสิบเอกผวนยี่จีน ได้จัดกำลังเพิ่มเติมให้พวกเราอีก 12 นาย และเจ้าหน้าที่โครงอีก 2 นายคือจ่าสิบเอกเทพบุตรมนทสิทธิ์และจ่าสิบเอกสิริชัยกิจมุต เมื่อทำความเข้าใจกันจนเป็นที่เรียบร้อย พวกเราทั้ง 24 ชีวิต กับนายทหารอีก 2 ชีวิตรวมเป็น 26 ชีวิต ก็ย่ำเท้าก้าวออกจากที่มุ่งหน้า ไปทางด้านทิศใต้ของฐานปฏิบัติการส่วนหลัง หรือฐานสนับสนุน พวกเราเรียกฐานปฏิบัติการแห่งนี้ในเวลาต่อมาว่า ฐานปฏิบัติการค้างคาวปีศาจ เพราะว่ามีการเปลี่ยนนามเรียกขานของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 965 ตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่คือ เปลี่ยนจากนามเรียกขานปราณหนุ่มฤทธิไกรไปใช้นามเรียกขานของกองร้อยว่า ค้างคาวปีศาจ และฐานค้างคาวปีศาจแห่งนี้มีจ่าสิบเอกผวนยี่จีนเป็นผู้บังคับฐาน มีหน้าที่คอยสนับสนุนและส่งกำลังบำรุงให้กับพวกเราที่ขึ้นไปอยู่หน้าแนวรบเนิน300 พวกเราเดินย่ำเท้าออกจากฐานค้างคาวปีศาจไปได้ราว1 กิโลเมตร ก็พบว่ามีลำห้วยขนาดปานกลางพาดผ่านและขวางทางเดินของพวกเรา หัวหน้าครับ มีลำห้วยขวางทางเดินของพวกเราจะหลบไปใช้เส้นทางอื่นหรือไม่ครับ ไอ้คูณผีกองกอยเดินตายจากอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ตะโกนถามนายทหารน้องใหม่ แต่ไม่ไร้ฝีมือในด้านยุทธการ นั่นคือจ่าสิบเอกเทพบุตรมนทสิทธิ์ เราจะไม่เปลี่ยนเส้นทางการเดินโดยเด็ดขาด หาทางข้ามลำห้วยแห่งนี้ไปให้ได้ จ่าเดนตายบอกกับคุณผีกองกอยด้วยน้ำเสียงที่เฉียบขาด จากนั้นภาพที่ผมมองเห็นในเวลาต่อมาคือคุณผีกองกอย หรืออาสาสมัครฐานพรานคุณสดใส พร้อมทั้งเดชสามหลังค่อยๆก้าวเท้า ลงไปในลำห้วยแห่งนั้นอย่างช้าๆร่างของมันทั้งสองคนค่อยๆจมหายลงไปในลำน้ำจนถึงหน้าอกอาวุธปืนอากาในมือของมันทั้งสองถูกยกขึ้นไว้เหนือศีรษะ อึดใจต่อมา มันทั้งสองคนก็สามารถข้ามลำห้วยแห่งนั้นไปได้เป็นผลสำเร็จ พวกเราตามมาได้เลย กูสองคนจะคอยคุ้มกันให้ ไอ้คุณหลุดน้ำเสียงออกจากปากพร้อมทั้งกวักมือเป็นสัญญาณเรียกให้พวกเราส่วนหลังข้ามน้ำในลำห้วยตามมันสองคนไป ซึ่งพวกเราทุกคนก็ปฏิบัติตามอย่างว่าง่ายคือก้าวเท้าลงไปในลำห้วย10 นาทีต่อมาพวกเราทั้งหมดก็สามารถข้ามลำห้วยแห่งนั้นได้เป็นผลสำเร็จเช่นกัน พอพวกเราทั้งหมด เดินข้ามลำห้วยแห่งนั้นมาได้ พวกเราก็เริ่มย่ำเท้าทั้งสองข้างไต่ขึ้นเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้รู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจนยางตายออก เพราะยิ่งเดินเขายิ่งสูงชันขึ้นเรื่อยๆ และเส้นทางที่พวกเราเดินมาตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีนั้น เริ่มเลือนหายไป จะเห็นได้ก็พอลางๆ แต่อึดใจต่อมาเส้นทางที่ว่าก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เมื่อจู่ๆเส้นทางหลักที่กำลังเดินได้หายไปต่อหน้าต่อตา เส้นทางใหม่ก็ถูกกำหนดขึ้นอย่างเร่งด่วน และเส้นทางใหม่ที่ว่านั้นไม่ใช่ทางเกวียน หรือทางของพวกพรานป่าออกล่าสัตว์ใช้เป็นประจำ แต่มันเป็นเส้นทางที่พวกเราต้องตัดขึ้นมาใหม่ การตัดเส้นทางเดินขึ้นมาใหม่ของพวกเราในครั้งนั้น ต้องใช้มีดพรานฟาดฟัน เพื่อเปิดเส้นทางให้สามารถเดินได้ ถ้าไม่ใช้มีดสนามเข้าช่วย ตัดต้นไม้เถาวัลย์ต่างๆออก พวกเราก็ไม่สามารถเดินทางเคลื่อนที่ต่อไปได้แน่นอน เพราะป่าชายแดนแถบนั้นเป็นป่าดงดิบ และไม่เคยมีทหารหน่วยใดย่ำเท้าเข้าไปก่อนหน้านั้น หน่วยของพวกเราเป็นหน่วยแรกที่บุกเข้าไปในป่าชายแดนจุดนั้น พวกเราทั้งหมดเสียเวลาในการเดินในป่าบริเวณนั้นประมาณ1 ชั่วโมง ก็หลุดออกจากป่าที่หนาทึบมาได้ ต่อจากนั้นพวกเราก็เดินเข้าสู่พลานหิน พลานหินแห่งนี้กินพื้นที่กว้างหลายสิบไร่ และผมได้ทราบในเวลาต่อมาว่าพลานหินแห่งนี้มีชื่อเรียกเป็นทางการว่าพลานกงเกวียน เมื่อผ่านเลยพลานกงเกวียนมาได้ราว1 ชั่วโมง พวกเรา 26 ชีวิตก็เดินทางเข้าถึงจุดหมายปลายทาง นั่นคือเนิน 300 โดยพวกเราได้ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่นั่น และพวกเราได้เรียกฐานปฏิบัติการแห่งนี้ว่า ฐานปฏิบัติการพลานกงเกวียน ฐานปฏิบัติการพลานกงเกวียนแห่งนี้เปรียบได้ว่าเป็นบ้านหลังใหม่ของพวกเรากองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 965 ค้างคาวปีศาจ บ้านของค้างคาวปีศาจหลังนี้ ไม่ได้ตั้งตระหง่านอยู่ในใจกลางเมืองหลวงกรุงเทพมหานคร เหมือนกับบ้านของท่านนายกรัฐมนตรี แต่เป็นบ้านหลังใหม่ของพวกเราที่ถูกซ่อนไว้อยู่ในใจกลางป่าดงดิบแห่งชายแดนไทยกัมพูชา หลังจากที่พวกเราเข้าถึงพื้นที่เนิน 300 สิ่งแรกที่พวกเราต้องปฏิบัติคือทำบังเกอร์ ขุดหลุมเพาะ สร้างฐานที่มั่นป้องกันภัยอันตรายให้กับตนเอง จากนั้นพวกเราก็นำกับระเบิดชนิดต่างๆ ที่มีอยู่ ออกไปวางที่หน้าแนวรอบๆฐานที่มั่น เพื่อป้องกันข้าศึกบุกเข้าโจมตี เมื่อวางกับระเบิดลูกสุดท้ายเสร็จเรียบร้อย ดวงตะวันในยามนั้นก็เลือนหายไปจากท้องฟ้าทางด้านทิศตะวันตก เมื่อแสงสว่างจากไปความมืดของราตรีกาลก็ย่างกายเข้ามาแทนที่ ผมก้าวเท้ากลับเข้าฐานปฏิบัติการ พบว่ามีพรรคพวกหลายคนรวมทั้งนายทหารอีก2 ท่าน กำลังรวมแถวเพื่อรับทราบสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นใกล้ชายแดนไทยเนิน300จากนั้นผมและพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องได้รับทราบสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในรอบวันที่ผ่านมาว่าพื้นที่แนวชายแดนใกล้ๆเนิน300คือเนิน376เนิน382เนิน408เนิน565เนิน500ได้ถูกกองกำลังฐานเวียดนามบุกเข้ายึดไว้ในอุ้งมือของมันได้แล้ว และเช้าของวันต่อมาพวกเรายังได้รับรายงานสถานการณ์จากวิทยุสื่อสารที่มีอยู่ว่า กองกำลังทหารเวียดนามเฮงสำลินได้รุกคืบเข้าโจมตีฐานปฏิบัติการของฐานพลานและทหารประจำการของกองกำลังสุรนารีอีกหลายจุด และจากการบุกเข้าโจมตีฐานพรานและทหารประจำการของกองกำลังสุรนารีในครั้งนั้น ทำให้อาสาสมัครฐานพรานและกำลังพลทหารหลักของกองกำลังสุรนารีได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายนาย ส่วนกำลังพลทหารประจำการที่เสียชีวิตในวันนั้น ตามที่ผมทราบมีท่านหนึ่งมีชื่อว่าสิบเอกสมัครมีพันธ์รวมอยู่ด้วย ซึ่งสิบเอกสมัครมีพันธ์ท่านนี้ไม่ใช่ใครอื่นไกลแต่เป็นน้องชายสุดรักสุดหวงของอาสาสมัครฐานพลานสามารถมีพันธ์ กำลังพลกองร้อยฐานพลานจู่โจมที่965ค้างคาวปีศาจนั่นเองด้วยเหตุนี้ในตอนเช้าตรู่ของวันนั้นผมจึงได้ยินเสียงเอะโวยวายดังลั่นฐานปฏิบัติการ <laughs> น้องกูตายแล้ว <laughs> น้องกูตายแล้ว <laughs> อาสาสมัครฐานพลานสามารถมีพันร้องให้ฟูมไฟเสียงดังลั่น พร้อมกับหยิบอาวุธปืนอาก้าขึ้นมากระชากคันลังลูกเลื่อนป้อนลูกกระสุนปืนเข้าสู่รังเพลิง เสียงปืนในอุ้งมือของสามารถมีพันคำรามลั่น เพื่อนเอ้ย พวกมึงทุกคนจงรู้ไว้ วันนี้กูสามารถมีพัน ได้เสียน้องรักสังเวยเจ้าป่าเจ้าเขาที่ช่องบก กูเจ็บ กูแค้นเป็นยิ่งนัก กูจะต้องเอาเลือดหัวของพวกมัน มาล้างตีนกูให้จงได้ และถ้าพวกมึงฐานพรานคนใด สามารถจัดการกับพวกทหารเวียดนามเฮงสำลินได้ กูจะให้เงินรางวัลพวกมึง 20,000 บาท พูดจบสามารถมีพันก็เดี่ยวไกลปืนปล่อยกระสุนออกจากลังเพลิงอีกหนึ่งชุด สามารถด้วย พวกกูเข้าใจมึงดีเพื่อน แต่มึงวางปืนก่อนได้ไหม พี่ยง หรือฐานพรานประยงมาดวงหลุดคำพูดออกจากปากพร้อมกับยื่นมือทั้งสองข้างคว้าปืนจากมือของสามารถมีพันนักรบกล้า ที่มาเสียน้องชายในสมรภูมินรกที่ช่องบกประเดิมเป็นศพแรกและภาพที่ผมได้เห็นในเวลาต่อมาคืออาสาสมัครฐานพรานสามารถมีพันปลดแม็กกาซีนออกจากตัวปืนพร้อมกระชากคันลังอย่างแรงทำให้ลูกปืนกระเด็นกระดอนออกจากลำกล้องจนหมดเกลี้ยง โยง มึงเอาปืนไปเก็บไว้ด้วย งานศพน้องกูเสร็จเรียบร้อย กูจะกลับมาคิดบัญชีกับพวกมัน พูดจบสามารถก็ยื่นปืนให้พี่ยงหัวหน้าชุดจู่โจมที่หนึ่งต้นสังกัดเก็บไว้ต่อจากนั้นสามารถมีพันก็นั่งลงคุกเข่าเอามือปิดหน้าร้องไห้ออกมาอีก ผมนั่งมองภาพของสามารถมีพันฐานพานลูกหลานแม่ยะโมด้วยใจที่หดหู่และรู้สึกสงสารมันขึ้นมาจับใจ นี่หรือนักรบกล้าผู้บ้าดีเดือดในยามรุกรบ นี่หรือชีวิตจริงของสามารถมีพันนักรบผู้ห้าวหาญที่ไม่ยอมจำนนต่อฟ้าดินนี่หรือสามารถนักรบผู้กล้าบ้าบินที่ลุยไหนลุยกันในทุกสมรภูมิรบ ในยามนี้บัดนี้ สามารถมีพัน ไม่ได้แตกต่างไปจากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ร้องไห้งอแงเพราะของรักของหวงได้ถูกพรากจากชีวิตของมันไป สามารถเว้ย ทำใจดีๆไว้เพื่อน มึงควรภูมิใจนะที่น้องชายของมึงได้พลีชีพเพื่อชาติ ผมหลุดคำพูดออกจากปากเบาๆพร้อมกับใช้มือตบลงไปที่บ่าไหล่ของสามารถเพื่อนยาก ที่ต้องมาเสียน้องชายก่อนวัยอันควร นนท์ กูรู้สึกภูมิใจที่น้องชายของกูได้พลีชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทย แต่กูก็อดเสียใจไม่ได้ ที่น้องของกูต้องมาด่วนจากกูเร็วเกินไป สามารถ พวกกูเข้าใจมึงดีแต่ตอนนี้มึงต้องกลับไปช่วยงานศพของน้องมึงก่อน กลับมาแล้วค่อยว่ากันอีกที ความแค้นของมึงก็เหมือนความแค้นของพวกกูเช่นกัน เพราะฉะนั้นแค้นครั้งนี้พวกกูต้องชำระให้มึงแน่นอน พี่เบิ้ม หรืออาสาสมัครฐานพรานสุทินสายทอง พลวิทยุสื่อสารเด่นตายกัดฟันหลุดน้ำเสียงพูดปลอบใจสามารถมีพันอีกคน ซึ่งก็ทำให้สามารถมีพันทุเลาความเศร้าโศกเสียใจลงได้บ้าง และในตอนสายๆของวันนั้นเองพวกเราที่อยู่หน้าแนวเนิน300ก็ได้รับคำสั่งจากบก.ให้ส่งตัวสามารถมีพันกลับส่วนหลังเพื่อร่วมในพิธีฌาปนกิจศพของสิบเอกสมัครมีพันนักรบกล้า ที่พลีชีพเพื่อแผ่นดินไทย หลังจากที่ส่งตัวสามารถมีพันกลับไปที่ส่วนหลังแล้วพวกเราก็มุ่งหน้ากลับไปที่ฐานปฏิบัติการพลานกงเกวียนแต่ยังไม่ทันถึงฐานปฏิบัติการพวกเราได้รับคำสั่งทางวิทยุสื่อสารจากผู้บังคับฐานว่าให้ค้นหาแหล่งน้ำกินน้ำใช้ เมื่อรับทราบคำสั่งเช่นนั้น พวกเราก็ฉีกตัวออกจากเส้นทางหลัก มุ่งหน้าไต่เขาไปทางด้านทิศตะวันตก พวกเราค้นหาแหล่งน้ำอยู่ประมาณ1 ชั่วโมง ก็ไม่มีวี่แววว่าจะพบแหล่งน้ำ แต่น้ำ มีความจำเป็นต่อการดำรงชีพในป่าของพวกเรา พวกเราจึงเดินวกกลับมามุ่งหน้าไปทางด้านทิศตะวันออกเช่นเดิม เดินกลับไปได้สักพัก พวกเราได้พบกับร่องน้ำที่ตื้นเขิน อยู่ห่างจากฐานพลานกงเกวียนราว 1,500 เมตร แต่พวกเรารู้สึกเสียดายเป็นอย่างยิ่ง เพราะร่องน้ำแห่งนั้นไม่มีน้ำแม้เพียงหยดเดียว แต่จากการสังเกตของพวกเราพบว่า บริเวณนั้นน่าจะเคยเป็นทางน้ำมาก่อน เพราะจากร่องรอยที่พวกเราได้ตรวจพบและเห็นในตอนนั้นคือ มีคราบของไอน้ำติดอยู่ใต้ใบไม้หลายจุด แต่ละจุดนั้นพวกเราคิดว่า น่าจะมีตาน้ำรวมอยู่ด้วย เมื่อคิดได้ดังนั้น การพิสูจน์หาแหล่งน้ำกินน้ำใช้ของฐานพรานจู่โจม ค่ายปักธงชัยก็เริ่มขึ้น วิธีการของพวกเราก็คือ ใช้มีดสนามค่อยๆทิ่มลงไปแซะลงไปใต้ดินที่ปนหินภูเขาทีละน้อย ทีละน้อย เจาะลึกลงไปเรื่อยๆ พวกเราใช้ความพยายามอยู่ประมาณชั่วโมงเศษ จึงมีน้ำผุดขึ้นมาจากหลุม พวกเรารอดตายแล้วเว้ย คุณผีกองกอยตะโกนลั่นด้วยความดีใจ พร้อมกับเบี่ยงตัวออกจากบ่อน้ำให้พวกเราได้เห็น ใช่ พวกเราไม่อดตายแล้ว เดชสามหลังพูดบ้าง จากนั้นเดชสามหลังหรือเดชเกตสันเทียดึงกระติกสนามออกจากซอกเอว พร้อมกับเปิดฝากระติกออกมากรอกน้ำเข้าไปจนเต็ม ส่วนผมยืนมองอยู่นานจนเดชสามหลังตะคอกด่า เอ้า ไอ้นนท์ไอ้เวรเอ้ยมึงยืนซ่าอยู่ทำไม ไม่เอากระติกน้ำมากรอกน้ำเร็วๆช่วย ผมจะแจงปลดกระติกสนามออกจากเอว เปิดฝาออกกรอกน้ำลงไปจนเต็มกระติกเช่นกัน เมื่อพวกเรากรอกน้ำลงกระติกจนเต็ม พวกเราก็วิทยุไปแจ้งที่ผู้บังคับฐานจ่าสิบเอกเทพบุตรมนทสิทธิ์ว่า พวกเราพบแหล่งน้ำแล้ว อยู่ทางด้านทิศเหนือของฐานปฏิบัติการ จะให้ปฏิบัติอย่างไรต่อไปคำตอบที่พวกเราได้รับในวันนั้นคือ ให้เฝ้าแหล่งน้ำไว้ก่อน จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง สาเหตุที่ผู้บังคับหน่วยสั่งการให้พวกเราเฝ้าแหล่งน้ำกินไว้ก่อน เพราะว่า ในช่วงนั้นมีข่าวแพร่สะพัดว่า ทหารเวียดนามเฮงสำลินได้นำสารพิษหรือฝนเหลือง มาโปรยตามแหล่งน้ำที่ทหารไทยใช้ดื่มกิน และทำให้ทหารไทยหลายหน่วยเริ่มเจ็บป่วยหลายนาย จากข่าวดังกล่าวจึงทำให้พวกเราต้องเฝ้าบ่อน้ำแห่งนั้นไว้จนถึงเวลา 17 นาฬิกา และก่อนที่จะมืดค่ำในวันนั้น พวกเราก็ได้รับคำสั่งให้ถอนตัวออกจากบ่อน้ำ ก่อนที่พวกเราจะถอนตัวออกจากบ่อน้ำแห่งนั้น พวกเราได้ขุดเอาดินโคลนมาเทราดไว้รอบๆขอบบ่อ และตามเส้นทางที่พวกเราใช้ ด้วยเหตุผลบางประการ จากนั้นก็กลับเข้าฐานปฏิบัติการ เมื่อกลับมาถึงฐานปฏิบัติการพวกเราได้รับแจ้งข่าวทางวิทยุสื่อสารจากบก.พานภูหลวงว่า คืนนี้ทหารเวียดนามเฮงสำลิน จะนำกำลังไม่ทราบจำนวนบุกเข้าโจมตีฐานที่มั่นของกองร้อยฐานพรานจู่โจมที่ 965 แต่ไม่แน่ชัดว่ามันจะเลือกลงมือที่ฐานใดก่อน ให้พวกเราเฝ้าระวัง รักษาฐานปฏิบัติการให้เต็มที่ อย่าให้พวกมันบุกเข้ายึดฐานปฏิบัติการได้โดยเด็ดขาด จบตอนอีกแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ